สวัสดีเพื่อนๆชาวโลกไอทีวันนี้ทุกท่านนะครับ คลิปรีวิวผลิตภัณฑ์ใหม่วันนี้เรามารีวิวไกลกันถึงประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ โดยวันนี้ครับเราอยู่ที่สถานีรถไฟโตเกียวนะครับ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุด ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางกรุงโตเกียวเลยนะครับ โดยผลิตภัณฑ์ในวันนี้ที่เราจะนำเสนอก็คือ HONOR X8a นะครับ ซึ่งเป็น Smartphone รุ่นใหม่จากตระกูล X Series ที่มาพร้อมกับการอัปเกรดที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านดีไซน์การออกแบบ ระบบกล้อง 100 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องที่บางเฉียบ ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่จนน่าตกใจเลย ส่วนรายละเอียดที่เหลือจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยครับผม
HONOR X8a มาพร้อมกับหน้าจอ HONOR Edgeless Display แบบ LTPS LCD ขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียด Full HD+ มีอัตรา refresh rate ที่ 90 Hz นะครับ พร้อมด้วยอัตราส่วนพื้นที่การแสดงผลหน้าจอต่อตัวเครื่องสูงถึง 93.6%และยังมีขอบที่บางมากทั้ง 4 ด้าน โดยมีความบางสูงสุดเพียง 1.1 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ทำให้สามารถรับชมคอนเทนต์วิดีโอไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ YouTube หรือการเล่นเกมเนี่ยสามารถทำได้อย่างเต็มตารวมถึงการให้สีการแสดงผลก็สวยสดงดงามมากเลยทีเดียวครับ ตัวเครื่องมีความพรีเมียมสูงมากด้วยความบางเพียง 7.48 มิลลิเมตร และน้ำหนักเบาเพียง 179 กรัมเท่านั้น HONOR X8a ทำงานบนระบบปฏิบัติการ Android 12 พร้อมด้วย Magic UI เวอร์ชัน 6.1 นะครับ ซึ่งมีความโดดเด่นในเรื่องของความเรียบง่าย ความเป็นระเบียบนะครับ แต่ว่ามาพร้อมกับฟีเจอร์มากมายในตัวเครื่องนะครับ ให้คุณพร้อมใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการมี Theme Store ของตัวเองนะครับ สามารถปรับแต่งหน้า Home Screen และ Lock Screen ได้อย่างตามใจชอบเลยทีเดียวนะครับ อีกทั้งยังมี HONOR App Market นะครับ ซึ่งเป็น Store สำหรับดาวน์โหลดแอปของตัวเอง ให้สามารถค้นหาแอปและดาวน์โหลดได้อย่างง่ายดายเลยด้วย และแน่นอนว่า HONOR X8a รองรับการทำงานร่วมกับ Google Mobile Service ให้คุณสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่คุณชื่นชอบได้จาก Google Play Store รวมถึงการทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันจาก Google ทั้งหมดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีฟีเจอร์ System Manager ที่ทำให้คุณสามารถจัดการทรัพยากรในระบบง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วทำให้เครื่องสามารถทำงานได้อย่างลื่นไหล ไม่มีสะดุด และรวดเร็วได้อย่างตลอดเวลาเลยครับ โดย HONOR X8a มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio G88 Octa Core ความเร็วสูงสุด 2.0 GHz นะครับ มี RAM 8 GB และ ROM 128 GB นะครับ ช่วยให้สามารถทำงานได้อย่างลื่นไหลและเต็มประสิทธิภาพ ในส่วนของระบบกล้องต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มอย่างมากเลยนะครับ เพราะ HONOR X8a เป็น Smartphone ที่มาพร้อมกับราคาไม่ถึง 8,000 บาท แต่ให้กล้องหลักสูงสุดถึง 100 ล้านพิกเซลเลยทีเดียว อีกทั้งยังมีกล้อง ultra wide และกล้อง macro มาให้อีกด้วย โดยในส่วนของซอฟต์แวร์กล้องมาพร้อมกับเทคโนโลยี AI และ HDR ทำให้ภาพถ่ายที่ได้ออกมามีความสวยสด และก็มีแสงที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับ รวมถึง texture ของภาพที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว ตัวกล้อง Ultra Wide มีความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะครับ และมีมุมกว้าง 120 องศานะครับ และตัวกล้อง macro มีความละเอียด 2 ล้านพิกเซลนะครับ และจากตัวอย่างภาพถ่ายที่แนบมาให้ดูในคลิปนี้นะครับ ต้องบอกว่าคุณภาพโดยรวมเนี่ยค่อนข้างสูงเกินราคาค่าตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการสีสัน texture รายละเอียดของภาพต่างๆเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างคมชัดสวยงาม เกินราคาจริงๆนะต้องบอกว่าคุ้มมากๆกับ HONOR X8a นะครับ ถือว่าเป็นกล้องที่ทำเซอร์ไพรส์ผมได้เยอะทีเดียวเลย ทีนี้เราลองมาดูโหมดขั้นสูงต่างๆที่ HONOR X8a รองรับนะครับ ก็จะมีทั้ง Panorama โหมด Time Lapse โหมด Dual View โหมด Pro โหมด HDR Super Macro นะครับ โดยเราจะลองทดสอบถ่ายในโหมด High Res ก็คือถ่ายที่เต็มความละเอียด 100 ล้านพิกเซลเลย ซึ่งจะเห็นได้ว่าสามารถซูมหรือ crop ในส่วนที่ต้องการได้อย่างไม่สูญเสียรายละเอียด ให้ความคมชัดของภาพที่สูงมากๆ จนน่าตกใจเลยทีเดียวครับ ในส่วนของกล้องหน้ามาพร้อมความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มีโหมด Portrait สำหรับการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอรวมทั้ง Beauty Mode ให้เซลฟี่กันได้แบบสวยๆ ฟินๆ กันไปเลย ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ลองทดสอบเล่นเกมด้วย PUBG Mobile นะครับ สามารถปรับกราฟิกได้ที่ระดับสูงสุด HD และ frame rate ที่ระดับ High นะครับ สามารถเล่นได้แบบไม่มีสะดุดเลยนะฮะ ต้องบอกว่าเล่นได้ลื่นไหลด้วยอานุภาพของชิปเซ็ต Helio G88 ซึ่งเป็นชิปเซ็ตที่เหมาะกับการเล่นเกมอยู่พอสมควรเลยนะครับ ในกลุ่มระดับ Mid Range นี่ต้องบอกว่าตัวนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ HONOR X8a มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 4,500 มิลลิแอมป์พร้อมเทคโนโลยี HONOR Supercharge 22.5 วัตต์ ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เร็วถึง 50% ภายใน 30 นาทีนะครับ อีกทั้งยังประหยัดพลังงานแบบสุดๆ สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวัน รวมถึงมีโหมด Power Saving สำหรับยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่อีกด้วย
อย่างที่รับฟังกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ HONOR X8a นะครับ ซึ่งเป็น Smartphone รุ่นที่น่าสนใจในราคาที่น่าจับต้องได้อย่างมากเลยนะครับ เริ่มกันด้วยสรุปเรื่องดีไซน์สักนิดนึงนะครับ มาพร้อมกับฝาหลังสวยระยิบระยับแบบนี้นะครับ เมื่อโดนแดดก็จะมีแบบ glitter วิบวิบวับโดยสีที่ถืออยู่คือสี Titanium Silver นะครับ มาพร้อมกับตัวเครื่องที่บางมากนะครับ ตัวนี้ถือว่าบางมากเป็นขอบเหลี่ยมบาง และมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 4,500 มิลลิแอมป์ไม่น่าเชื่อนะครับที่ตัวเครื่องบางขนาดนี้จะให้แบตเตอรี่ที่ใหญ่และมีน้ำหนักที่เบามากด้วยนะครับ อีกทั้งนะครับตัวหน้าจอเองนะครับ ก็ยังพอพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 6.7 นิ้วนะครับ ที่มีขอบทั้ง 4 ด้านบางมาก และมีอัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องสูงถึง 93.6%เลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญคือมีการอัปเกรดกล้องหลังนะครับ ให้มีเซ็นเซอร์หลักที่มีความละเอียดสูงถึง 100 ล้านพิกเซลเลย แล้วยังมาพร้อมกับเลนส์ ultra wide และเลนส์ macro ให้สามารถถ่ายได้ในทุกสถานการณ์ ดังนั้นแล้วนะครับ สรุปรวมๆเลย HONOR X8a จึงเป็น Smartphone ที่น่าสนใจมาก แล้วก็น่าครอบครองมาก ถือว่ามีคุณสมบัติการใช้งานที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับ
โดย HONOR X8a วางจำหน่ายแล้ววันนี้ในราคา 7,999 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีได้แก่ Cyan Lake Titanium Silver และ Midnight Black สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ทั้ง Shopee และ Lazada รวมถึงร้านค้าตัวแทนจำหน่าย HONOR ที่ร่วมรายการทั่วประเทศ
ทั้งหมดที่ว่ามานี้คือคุณสมบัติและราคาของ HONOR X8a และพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ สวัสดีครับ